สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้นะครับมาแล้วเริงสารนะครับ เราก็มาพูดถึงเลขดังตามกระแสนะครับเลขท่านนายก ใหม่ของเมืองไทยนะครับจะมีโอกาสไหมสำหรับงวดนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับจะพูดถึงไม่ได้ก็ เลขนายก คนใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะครับหลังจากที่มีการโหวตกันไปนะครับเพิ่งจะสรุปผลเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับก็ เป็นกระแสดังอยู่ณตอนนี้นะครับจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า หลายๆครั้งนะครับเลขที่เกี่ยวกับนายกก็มักจะเป็นตัวแปรสำคัญได้เช่นกันนะครับ นะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ลองฟังดูข้อมูลก่อนนะครับก็ไม่แน่อาจจะมีโอกาสนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับนายกคนใหม่นะครับซึ่งเป็นนายกลำดับที่สามสิบสองของประเทศไทยนะครับจากผลโหวตนะครับสามร้อยสิบเอ็ดเสียง งดออกเสียงยี่สิบเจ็ดเสียงนะครับแล้วก็ คนที่ชนะลำดับสองคือท่านชัยเกษมเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงนะครับ สำหรับประวัตินายก คนที่สามสิบสองนะครับเกิดวันที่สิบสามเดือนเก้าปีสองห้าศูนย์เก้า นะครับก็ วันที่สิบสามนี้จะครบห้าสิบเก้าปีนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะนับว่าห้าสิบแปดอยู่นะครับก็ได้หรือว่าจะนับห้าสิบเก้าเลยก็ได้นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะครบห้าสิบเก้าปี นะครับ เอาละครับใน ก่อนที่จะไปดู ตัวเลข เกี่ยวกับเริงสารนะครับมาดูหวยซองที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ ซองนี้ เป็นตัวเลขของขุนพี่พรนะครับ เลขคำนวณตามสูตรนะครับก็จะมีเลขหกชุด ที่ให้มานะครับก่อนที่จะตัด ในช่วงท้ายนะครับก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ หก ห้า สาม หก สี่ เก้า สี่แล้วก็เก้า เก้านะครับเลขจากสูตรคำนวณนะครับหลักสิบหลักหน่วย นะครับ อีกหนึ่งชุดตัวเลขนะครับที่เข้าตรงในงวดที่ผ่านมานั่นก็คือคนไทยบ้านนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นจริงนะ การันตีให้นะครับว่าไม่ได้แม่นหลังหวยออกนะครับเพราะว่าเห็นตั้งแต่ก่อนออกนะครับ ให้แปดหนึ่งสามกับเก้าหนึ่งสามนะครับแล้วก็มีห้าหกในชุดสองตัวนะครับก็ถือว่าสอบผ่าน นะครับในชุดห้าหกตรงๆแล้วก็หนึ่งสามเป็นตัวกลับนะครับ สำหรับสิบหกให้มาเก้าแปดห้า แปดสองห้า แปดห้าสองห้า แปดสามเก้าเจ็ดและเก้าแปดนะครับ แนวทางจากคนไทยบ้านนะครับ อีกหนึ่งซองที่เข้าตรงในสองงวดหลังนะครับ นั่นก็คือ ฮึน จนกุยนะครับ อ่านถูกหรือเปล่า ฮึนจนกุยนะครับ ก็เห็นตัวเลขเข้ามาสองงวดติดนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันดูนะครับ ว่าจะมาต่อเนื่องหรือเปล่า ให้ล่าง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ และ แปดศูนย์ นะครับ งวดล่าสุดสอบผ่านที่ สามหนึ่ง นะครับ งวดก่อน ห้าหก เข้าบนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งซองที่ให้ตรงนะครับ ใน งวดที่ผ่านมาก็คือแอด แอดพายแก้วพารวยนะครับ นะเลขตามสูตรนะครับ งวดนี้ มีเด่น เก้า กับ ห้า เป็นตัวเด่นนะครับ ตามสูตร สี่ เก้า หนึ่ง ห้า จับชุด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ห้า นะครับ ชุด สอง ตัว หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ สาม ห้า สาม เน้น หนึ่ง ห้า และ สี่ สาม สำหรับ สอง ตัว แล้วก็เม็ดเดียว เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ นะเด่นล่าง สี่ กับ สาม นะครับ แอดพายแก้วพารวยนะครับ เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยกันอยู่นะครับสำหรับเริงสารนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับที่ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ คุณๆนะครับ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คำใบ้ปริศนาพร้อมกับภาพปริศนานะครับคำใบ้ปริศนาให้คำว่าโกะ โกะเราสามคนสู้สู้คู่ไปกับเป็ดนะครับ โกะเราสามคนสู้สู้คู่ไปกับเป็ด นะครับเป็ดก็มีแปดหรือเปล่านะครับโกะชู กี่นิ้วเอ่ยสองหรือสาม สอง สองนิ้วหรือเปล่า นะครับ อ่ะตรงนี้ตามภาพนะครับมีเป็ดก็อาจจะแปดหรือเปล่าเนี่ยนะครับให้ดูชัดๆสำหรับภาพนะครับ แต่ว่า ตัวเลขที่ให้มาเนี่ยมันมี ตรงนี้นะครับที่อาจจะมองว่าเป็นสองหรือเปล่าหรือว่าเก้า นะครับมันจะเป็นสองหรือเป็นเก้าดีนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับมองเก้าก็ได้มองสองก็ได้อยู่นะครับ อ่ะก็หลักๆก็ ถ้าถามใจ ก็ได้ทั้งสองตัวนะวันนี้สวยทั้งสองตัวไม่ว่าจะจับสองจับเก้านะครับ เอาละครับถ้าดูจากตัวเลขด้านบนเจ็ดห้านะครับถ้าจับเก้าก็จะเป็นเก้าสามแปด นะครับถ้าจับสองก็สองสามแปดนะครับ นะหรือว่าจะรวมตัวเลขนะครับเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสาม ห้าสามแปด ห้าเก้าสาม ห้าเจ็ดแปด ห้าเก้าแปด เก้าเจ็ดแปด แปดเก้าสอง นะครับ นะก็ถือว่า อืม มีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับตรงนี้ ไปดูเลขในตารางกันนะครับ เลขในตารางวันนี้จับให้ที่ เจ็ดหนึ่งสอง กับ เจ็ดสองแปด นะครับ เลขในตาราง ส่วนเลขที่อยู่ใน ตัวตารางก็จะมี สองสามหก แปดเก้าสอง นะครับ แปดสองหก เก้าสองสาม สามสองเก้า นะครับ ส่วนชุดสองตัวก็จะเป็นปกติจะเน้นเป็นเด่นล่างนะครับ สำหรับชุดสองตัวเด่นเจ็ดนะงวดนี้มี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และ เจ็ดหก นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และ เจ็ดหก นะครับ เป็นชุดสองตัวนะครับ สามตัวที่เข้าคู่ให้แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสอง กับ เจ็ดสองแปด นะครับ นะ ชุดจุดที่เข้าบ่อยเนี่ยอย่าง แปดเก้าสอง นี่ก็ก็เคยเป็นจุดที่เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ สองสามหก นะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ มีที่ตรงกับเลขนายกใหม่ด้วยก็คือเนี่ยครับ เริงสารฉบับที่ สามร้อยสิบเอ็ด ตรงกับเลขผลโหวตเลยนะครับ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง นายกนี่ชนะ ก็ถือว่าเกินครึ่งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นนายกคนที่ สามสิบสอง เลือกวันที่ ห้า หรือจะจับ เก้า ดี ห้าสามสอง หรือว่า เก้าสามสอง นะครับ เพราะว่านายกลำดับที่ สามสิบสอง นะครับ เอาเก็บตกให้นิดนึง มีหลายๆท่านถามมาเอาให้รวยนะครับ เอาให้รวยเด่นหลักร้อยนะครับ มี สาม มี ห้า มี หก นะครับ ก็จับ สาม จับ ห้า จับ หก มาใส่กับ หกหก หกหนึ่ง หกสอง หกห้า และ หกเก้า นะครับ อีกหนึ่งชุดเป็นเลขธูปปู่เรียงเบอร์นะครับ งวดนี้ สามห้าเก้า นะครับ นะ ก็เป็นแนวทางที่นำมาฝากกันแบ่งปันกันในคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านรับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกท่านครับ